เดี๋ยวมีออกไปข้างนอกแป๊บนึงนะ
ครับ
อย่าดื้อกันนะรู้เปล่า
ไปดูนี้มีไปยังโอเค มีไปแล้ว เอาของออกมาเลย โอเค อือจุบ
How you like that? You gon' like that?